ครับ
กดพูดอีกรอบนึงไงกดพูดอีกรอบนึง
ครับครับว่าไงครับเมีย
ไอ้มั่งได้ได้ได้ตัวละครยังพี่สิบห้าสิบห้านี้นะพี่เคลียร์เรื่องคนยังอ่ะเรื่องที่ต้อง
สิบ
ต้องไปตีที่อื่นอ่ะ
ยังเลยผมเพิ่งมาเนี่ยผมยังไม่รู้เลย ก็คือ
โทรไปคุยกับตอสอ่ะเมื่อกี้มันเข้ามาดูอยู่
อ๋อ
สิบห้านี้นะพี่นะ
ได้ได้ครับสิบห้าฮะให้ผมเตรียมตัวละครอะไรนะ
ตอนมีใครมั่งอ่ะผมก็จะไม่รู้แหละผมให้ยกให้พี่กับกับตั้มกับตอสอ่ะกับพี่เปาอ่ะแล้วพวกโดนจบโลทั้งหลายอ่ะ
อ๋อ โห
สิบห้านี้ผมต้องได้ตัวละครนะพี่
โอเคได้ได้ครับเดี๋ยวผมไปคุยกับตอส ได้ อะไรวะนั่นอ่ะ
อะไรพี่
ไอ้นั่นอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไร
ที่มันบินอยู่อ่ะ
ไหนบิน
ขวามืออ่ะมึงไม่เห็นธงอะไรวะ
ธงธงธงไง ก็ธงสิบคนไง เมืองเมืองที่เข้าร่วมอ่ะ
เจหัวบังเจ
เบคอนเบอร์ลิน
เอาด
แฟมิเลีย
ี ดาวทาวเบคอน นิวเวอร์
เอทีเค
เอดีเค แล้วก็ไหนกะ
ดาวเทาข้างบน
เยเท่จัด เฮีย แล้วมันมันวนอยู่แค่ตรงนั้นเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่
เหรอแล้วแล้ววนตรงนั้นมันไม่ชนกันเหรอวะ
ไม่ชนนะพี่ชนกันไม่ไม่เป็นไรหรอก
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับพี่เกต
ฮัลโหลมีคนนี้แถวนี้มีคนอยู่ไหมครับ
มีครับมีผมนี่แหละพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อ๋อ อ๋อ แล้วตอสสวัสดีครับหมึกแล้วตอสอ่ะ
พี่ตอด น่าจะอยู่นะพี่
แล้วพี่โทรไปไม่รับว่ะ ตอสมันโทรมาหาพี่ ไม่โทรกลับไปไม่รับ
ไม่นอนอยู่เนี่ยพี่ตีสามแล้ว
เออเออฮัลโหลตอส
ว่าว่าไงครับ
อยู่ไหนเนี่ย
เลขอะไรพี่
ปล้นอยู่ปล้นอยู่พี่
อ๋อโอเคโอเคไม่พี่จะคุยเรื่องนั้นไงเรื่องคนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
ว่าว่าว่าไง ได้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 ครับพี่ได้ได้ได้
ได้ได้ครับได้ครับ
เอ้ยพี่เออเรื่องเรื่องสีเดี๋ยวประมาณสักวันที่สิบห้าเดี๋ยวจะใช้สีดำแล้วนะพี่
สิบห้ายังไม่ครบเลย
มันวันไหนอ่ะ
ยังไม่ครบเลยเดี๋ยวพี่ออกไปดูวันก่อนมันมันพี่ทำสัญญาไว้อยู่ด้วยไง
ทำดิทำดิ
ได้เดี๋ยวพี่บอกอย่าพี่บอกแล้วกันเดี๋ยวครบได้ครับครับครับ
ได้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 
พี่เกตแล้วไอ้คนที่ชื่อ โอ้ชื่ออะไรว่าลืม
ชื่อแป๊บแป๊บไงตอนโทรมา
ไอไอเรื่องคนนี้คนไหนไอที่เราจะไปแข่งทัวร์เมืองถูกปะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ได้ได้ได้
โอเคครับ อ่ะว่าว่าไงนะหมึก
ไอ้คนที่ชื่ออะไรนะที่จะมาที่ที่เขาจะมาขอเข้าแก๊งผมอะที่อยู่กับพี่อะ
อ๋อไอ ไอไอไอเอออานาวินอานาวินครับอานาวิน
ไอ้วินวินอะไรสักอย่างอะ เออเขามีปัญหาอะไรกับทางพี่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีเขาบอกเขาอยากไม่ได้อาคายักษ์เพื่อนเขา
อ่าคนอ่าใช่ใช่คายะ
อืมอืม
ใช่ ทางคายะก็บอกผมว่าเออแบบเป็นเพื่อนกันมา สามสามสี่ปีแล้วมั้ง
อืมครับครับไม่มีอะไรพี่ให้เขาออกไปแล้วเขาบอกเขาจะไปเล่นกับเพื่อน
พอตอนนี้ตัวเขาตัวเขาออกแกงไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับพี่โตเกียวจัดการไปให้แหละแต่เขาก็บอกเหมือนกับเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งฝั่งเรารับไหมอะไรเงี้ย
อ่าใช่ผมผมผมบอกให้เขาไปเคลียร์ตัวเองมาก่อนแต่ว่าทางนี้ไม่รู้นะว่าว่าจะยังไง
เออ
เพราะว่าต้องต้องคุยกันผมก็สลับสลับคนเยอะเหมือนกันพี่สิบ
อืม
สิบสองคนที่ออกไป
สิบสองคนใช่ไหม
ใช่ บางคนโดนเอาออกเพราะว่าไอ้นี่ด้วยพี่แบบว่า
อืม
มัน ไม่มาตามเวลาที่ต้องการอะ
สิบสองคนเลยเหรอ
ใช่พี่มันมันมันมีทะเลาะแบบพวกอาตู้พวก อาติอะไรพวกนี้ด้วยใช่ครับก็ใช่ครับที่เขามาช่วยก็ก็ออกด้วย
อ๋อที่แบบมาช่วย อืมมันก็เหนื่อยหน่อยเนาะพอสุดท้ายเขาเขาแค่เข้ามาช่วยสุดท้ายมันก็ไม่อยู่แบบนานนะเนาะ มันไม่คงที่อะใช่ป่ะเพราะพี่พี่เห็นนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอส เอ็ม ดี เห็นมีฟาร์ลอตกันที่แบบตีกันอะไรเงี้ยคนแบบคนแบบใหม่ๆเข้ามาเยอะมากอะถ้าเปรียบเทียบกับพี่เต็มที่พี่ไม่ไม่น่าเกินห้าคนที่ฟาร์ลอตฟาร์ลอตไม่นิ่งอะนะไม่น่าเกินห้าคน
ไม่ครับไม่ครับอย่าอย่ายุ่งกับผมแต่คนอื่นเลยครับ
เออแต่ก็ลองดูแต่ออกไปสิบสองคนถือว่าก็เยอะอยู่นะ
เยอะพี่แต่นี่แหละแป๊บเดียวเลยพี่ ผมก็จะช่วยแกทำแบบเต็มที่แล้ว
อืมอืม
ที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ไม่ได้ออกเสียงไม่ได้อะไรเยอะพอที่แรกอยากตอนที่กลับมาอยากกลับมาเล่นเฉยๆต้องช่วยแกแกเหนื่อยแกเหนื่อยจริงแกแทบจะเป็นทุกอย่างให้น้องหมดเลย
อื ม อืมก็ดี
ไม่รู้ตอนที่พี่อยู่ตอนที่พี่อยู่นู่นกันแก แกได้แจงงานให้ใครบ้างปะ หรือว่าแกก็รับจบเองทุกอย่างหมด
อยู่ที่
ก่อนที่พี่หมัดจะมา
อยู่ที่นู่นเหรอถ้าถ้าตั้งแต่ตอนที่ทำทำวัดครั้งแรกที่ที่ฝุดเทาใช่ไหม
ครับ
ฝุดเทามันเป็น
อ่า
feel เหมือนแบบ หลายคนอ่ะแต่แต่ทุกคนมันมัน มันแปลกตรงที่มันอยู่มันอยู่กันตลอดอ่ะเออมันอยู่กันตลอดอ่ะเออ
อ๋อ อยู่ในเมืองตลอดตาม
มันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องคนเลยตรงนั้นอ่ะ มันอยู่ในเมืองตลอดแล้วเรื่องส่งของมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเงี้ยคราวนี้ไม่ตีมีอะไรส่วนมากก็ ช่วยช่วยกันมากกว่า โดนแบบโดนตีเออมันไม่ค่อยแบบมีปัญหากันเรื่องแบบนี้นะ
อ๋อ
เรื่องแบบคนไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย เออคนหายคนขาดอ่ะไม่ไม่ไม่มีหรอกแต่ถ้าเป็นตอนสูตรน้ำเงิน สูตรน้ำเงินแจงงานแจงอะไรไหมพี่มองว่ามันก็ เหมือนมันเป็นระบบของมันไปเองอ่ะแต่ก็เหมือนระบบพี่ระบบครอบครัวเหมือนกันนะไม่ใช่ระบบแบบแก๊งอ่ะตอนที่พี่อยู่อ่ะ แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคตอนที่เฮียมาทำอยู่อ่ะเขาก็ จริงๆเฮียเขาเฮียเขาก็ คอยเคลียร์นู่นเคลียร์นี่แต่หลักๆเลยเหมือนกับมันมันเป็นงานกันหมดทุกคนอยู่แล้วอ่ะเหมือนมันก็โตๆแล้วว่าหมึก ไม่ต้องมาเออคนนี้ต้องทำอะไรคนนั้นต้องทำอะไรอ่ะ
อ่าครับเข้าใจเข้าใจ ก็ต้องเห็นว่ายุคพี่หมัดจะดูดูดีอยู่ผมเห็นอยู่
อืมใช่ใช่
ตอนนั้นดูดูอยู่ห่าง
อืม นั่นแหละดีแต่ไปพลาดนิดนึงเองน่าจะเรื่องบอล
อะไร
เล่นบอลกันหนักจัดเลยอะสอง
ๆ <laughs> อ่าใช่ใช่ใช่เห็นละ
<laughs> นั่นแหละ นะแต่ก็มัน
ไม่ใส่แล้วไม่มีราศีแล้ว
แม่งมันจัด
ใส่ตัวใหม่
มันไม่มีราศี
พี่ยังจำได้เลยตอนนั้นที่ สุดทั้งเทาทั้งอะไรมีปัญหากับกีนังทุกทุกไอ้นี่เลย
ได้ทุกเรื่อง
มันด้วยความที่มันยืนด้วยกันน่ะแหละพี่ก็กระทบกระทั่งกันง่ายอ่ะ
เออ ธรรมดาเออมันยืนใกล้กันนะ
มันเคยตีกันมาเออมันเคยตีกันมาก่อนอยู่แล้วด้วยมันก็แบบคอมเมนต์กันอะ
เออเออแต่มันก็นั่นแหละอะไรมันผ่านมาแล้วมันผ่านไป แต่ถ้าทำที่นี่ให้มันคงที่พี่มันก็โอเคเอ็มดีถามว่าฝีมือแต่ละคนมันก็โหดอ่ะเออแต่น่าจะเป็นเรื่องปัจจัยเรื่องคนเฉย
ช้าหน่อยพี่ผมบอกไปตอนแล้วว่าเบรกทุกอย่างหมดเลยเดี๋ยว ต้องรื้อระบบข้างนอกแบบว่าต้อง เอาใหม่หมดเลยอะทุกอย่างอะต้องเอาใหม่หมดเลย
ๆแต่มันยากนะ ยิ่งเป็นคน
โอ้ยพี่
ยากยาก
เรียนอ่ะ
เค เอฟ ซี เป็นไรน้อง
ยิ่งยิ่งเป็นคนเรียนอ่ะพอคนเรียนเสร็จแล้วประเทศมันเปิดห้าโมงอ่ะเนาะ
ยากยากพี่ ใช่ครับใช่
เออประเทศมันเปิดห้าโมงแล้วเราต้องตีกันอ่ะก่อนถึงก็หกโมงอ่ะต้องตีอ่ะบางคนน้องๆพี่อ่ะมันก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้กันเลย เออเรียนติดเรียน
ผมไม่เข้าเมืองกันเลยเลยพี่ตอนเนี้ยผมก็เลยนะคนที่มีปัญหาเยอะผมก็เบรกออกไปก่อนเอาออกไปก่อน
อืมแล้วได้เล่นไอ้นี่มั้งปะ AirDrop ได้เล่นอะไรมั้งปะ
เล่นพี่ไม่ได้เลย
ไอ AirDrop ไอ
สู้หลายหลังไม่ได้
อืมเออพวกพี่ก็น่าจะโดนกันอยู่ได้มาบ้างอะไรเงี้ย
เขาเก่งพี่เขานั่นแหละก็เห็นอยู่เขาอยู่กันมาตั้งแต่วัดแล้วเป็ดนั่นนะ
อืมเขารู้งานเราเขารู้กันแล้วเนาะ
ใช่เขาใช่เขาแค่เขาแค่มาศึกษาวิธีการเล่นของเมืองเราอ่ะเขาไม่ต้องไม่ต้องปรับเปลี่ยนที่ player เขาไง
อืมอืมใช่
player เขาเก่งอยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้ก็ถนัดเขาแหละเพราะที่นู่นมันก็มีไง ที่แบบว่าเออแต่แค่เพิ่มจำนวนคนเฉยๆเอง
ใช่ใช่ถนัดเขาเลยแหละ
สนุกเลย
ถูกพี่
แต่ของเราเนี่ยแหละ ยังจูนยังไม่ลงตัวเลยคนใหม่มาคนอะไรมา เพราะไงม่อนน้องชาย
ไม่มีนะครับ
ทำไรพี่ชาย
เนี่ยมาคุยพี่จะมาคุยกับต๊อดไอ้เรื่องไอ้คนที่จะไปนู่นอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยแล้วกันว่าจะเอาใครไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วสรุปจะเอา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 ไปยังไง เอาแก๊งไหนไปบ้างอะไรเงี้ย
ใช่พี่
ขึ้นเรื่องบินไป
คนที่ใช่ใช่
อ๋อไอ อ๋อไอไอเรื่อง อ่าเข้าใจอยู่ไอทีมชาติเนาะเรื่องง่าย
อืมอืมนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเห็นตอนบอกมันออกปล้นอยู่อ่ะ
ๆออกปล้น
ใช่ <laughs> ก็มันโทรมาบอกพี่บอก
โอ้พระเจ้า
บอก ปล้น
ไว้เจอกันใหม่พี่เกต
โอเคน้องชาย เออ
โอ้พระเจ้า
ปล้น แต่แต่ แต่อย่าไปปล้นไดมอนเฮดละกันแค่นั้นเอง
น่าจะปล้นแต่ประชาชนเลยมั้งพี่ที่แกพูดอะนะตอนนั้นอะ
อืมอืมอืม
แกชอบไล่ปล้นประชาชนเล่นไม่มีอะไรทำแต่เข้าใจอยู่แกเปื่อยไงช่วงเนี้ยผมก็มันมันต้องด้วยความที่มันต้องรื้อระบบใหม่พี่แกมันทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย มันทำได้แต่ว่าต้องต้องต้องอยู่เฉยๆก็ตอนเนี้ย
อืมต้อง
ผมก็รอหาคนจนจนได้ครบอะ แล้วใครอ๋ออันนี้พี่จะมาคุยเรื่องเรื่องเรื่องคนสิบคนใช่ไหม
ใช่ใช่ มันเป็นเพราะมันใกล้ถึงแล้วนี่เพราะเฮียเพิ่งโทรมา บอกว่าวันที่สิบห้าเนี่ยเหลือไม่กี่วันเองแล้วเรายังไม่เคลียร์คนแล้วยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ไปลองซ้อมยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันเลย เดี๋ยวมันจะไปตายเอาดาบหน้า
จริง
มันไม่ใช่เอาใครเอาใครยัดเอาใครยัดยัดเข้าอย่างเงี้ยคนนี้เก่งคนนี้เก่งบางที
จริงอันนี้จริง
ไอ้นี่เก่งไอ้นี่ก็เก่งไปเจอกันปรับความเข้าใจกันไม่ได้ต่างคนต่าง
ผมคิดว่าตัวเองเก่งอะเนาะ
อืมใช่ใช่
ยากเลยอันนั้น
อืมก็เลยเนี่ยมาคุยดูว่าเออจะเอาไงเพราะว่าถ้าฝั่งแล้วแล้วของมันจะกี่คนอ่ะคนละสิบใช่ไหมแต่มันเทสิบเดี๋ยวพี่จะได้ไปเคลียร์ของพี่ก่อนแล้วเราค่อยมามาโจนมาอะไรกัน
โอ้โหสิบห้านี่แล้วเหรอ
อืม นี่สิบห้าเนี่ย อีก
แม่งไวจัดเลยนะไวจัดอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียว
แค่เจ็ดวัน อืม
อาทิตย์เดียวเราต้องซ้อมด้วย และต้องหาแก๊งซ้อมด้วยอีก อืมผมไม่รู้แล้วเนี่ยหรือว่าผมไม่ได้เข้า test ไปวันนั้นไปผมยังไม่รู้นะ
สิบห้าถ้าสิบห้านั่นแหละเดี๋ยวพี่ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยพี่จ่ายนี่ลองเดี๋ยวมาคุยกับตอนอีกทีนึงให้มันไปปล้นอะไรเรียบร้อยกันนั่นแหละ พี่ก็เพิ่งกลับมาพี่เพิ่งได้พี่พักแบบ โอ้โห พี่ไป ไปวันเกิดตอนใช่ไหมตอนประมาณถึงประมาณเที่ยงคืนกลับตีห้า
อ่า
พอกลับมาถึงบ้านตีห้าอีกวันหนึ่งวันเกิดพี่โตเกียว แล้วก็กลับกลับมาบ้านอีกทีตีห้าไอ้ตีสี่ตีสี่ตีสี่อ่ะพี่พี่ออกจากนนท์อ่ะไปงานศพตา
โอ้โห
ตาที่สุโขทัยอีกไปถึงนู่นเที่ยง ไปถึงนู่นเที่ยงเสร็จแล้วก็ได้นอนได้ทำนู่นอีกวันหนึ่งแล้วก็ตอนตอนสิบเอ็ดโมงออกจากที่นู่นที่สุโขทัยมา มานนท์โอ้โห แล้วพอมานนท์เสร็จ
โอ้โห ขับรถสนุกเลย
โอ้โหขับแบบไม่ไหวอะเมื่อยจัด เออ แล้วแบบเพิ่งมาถึงบ้านตอนประมาณ ทำนู่นทำนี่ทำธุระอะไรเสร็จอีกแล้วก็เนี่ยเพิ่งเคลียร์ตัวเองเสร็จก็เพิ่งมาวันเนี้ยแหละไม่มาตั้งสี่ห้าวัน อืม แล้วคือหมึกหมึกไงคืออยู่อยู่ได้ได้อยู่อยู่ยาวกับเขาบ้างหรือว่ากลับ
เอ้ยครับ อยู่ก็อยู่จนครบวันนะพี่อยู่สองคืนสองคืนอยู่กันไม่นานเพราะว่า พวกอะไรมันต้องกลับมาทำงานไงพี่ผมก็ต้องต้องมาทำไอ้ไอ้เนี่ย skin อาวุธไอ้ในคอมมู
อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้วที่เป็นแบบว่านั่นนะเออเท่อยู่
ใช่ใช่ใช่พี่ผมก็กลับกลับมาทำงานกันใช่ครับ
ที่เป็นกล่องอ่ะ มีกล่องมีอะไรเออเฟี้ยวอยู่นะ มันจะได้แบบมีอะไรแบบ เท่ๆหน่อยเนาะ
ซื้อซื้อซื้อพี่ซื้อสวย
เออพี่ก็บอกพี่โตเกียวอยู่เดี๋ยวไปซื้อนั่นแหละ
<laughs>
โอเคก็น่าจะมีเรื่องนั้นแหละเดี๋ยวพี่ค่อยมามาพรุ่งนี้ค่อยคุยอีกทีว่าจะเอาไงเดี๋ยวพี่ไปคุยกับตั้มด้วยอีกทีว่า
ได้
จะเอาคนคัดคนยังไงไป
ได้พี่ สิบคนฝั่งเราสิบที่เหลือแก๊งละห้าแต่ก็ตอนนี้ก็ยังคุยไม่ได้โอเวอร์ก็ตีอยู่เนี่ย
อื ม อืมโอเวอร์เขาตีกันกี่ใบอ่ะ
ดูดิพี่วอยจะ หกสิบห้ามั้งที่เราผมถามพี่เบิร์ดหกสิบห้าใบ
โห
สิบห้าใบเออพี่เกตผมมาถามเรื่องสีอยู่โอ้
อืม เมื่อกี้ตอนก็ถามคุยกับพี่เรื่องสีอยู่
อืมแล้วพี่พี่ว่าไงบ้างพี่ถ้ามาจะก่อนสองเดือนเป็นไปได้ไหม มาอะไรกันตรงนี้ดีวะ
ตำรวจ
ร้องเพลงร้องเพลงเพราะกูคิดไม่ได้ไรนาว
รถตำรวจโคตรเยอะ เรื่องสีอะถามว่าเปลี่ยนไหมพี่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่แล้วพี่ก็อยากพี่ก็อยากกลับไปใช้สีขาวเหมือนกันแต่เดี๋ยวพี่พี่อยากเปลี่ยนอยู่แล้วแต่อาจจะ
ไม่ได้เหรอ
อาจจะดูว่าวันไหนแล้วกันพี่ยังไม่อยากเปลี่ยนแบบเนี่ยภายในอาทิตย์นี้หรืออะไรเงี้ย เออ
อ่ะเข้าใจครับพี่
ใช่ใช่มัน เดี๋ยวพี่มาทำมาคุยข้อตกลงอีกทีแล้วกะดีกว่าเนาะ
ได้ครับได้ได้พี่
เออแต่ตอนพี่อยู่สีดำพี่ไม่ได้ไม่ได้ให้ใครมามาใช้สีดำเพิ่มเลย
เหมือนกันพี่เหมือนกันเหมือนกัน
เออพี่ไม่ได้ใช้เพราะ
เหมือนกันครับผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกนี้เหมือนกัน
อืมอืม นั่นแหละเดี๋ยวเอาไว้นี่แล้วกัน ว่ากัน
ผมก็น่าคิดว่าน่าจะเรียกแกได้นะพี่ตอดอะถ้าแกปล้นอยู่อะเดี๋ยวผมช่วยตามให้ไหมจะพี่จะได้จะได้คุยจะได้ไปเคลียร์คนด้วยเอาปะ
เออก็ได้นะ บอกเคลียร์เอายังไงสิบคนพี่ได้วันนี้พี่ได้ไปเคลียร์คนเพราะเวลามันก็รีบรีบแล้วอ่ะ
ได้ครับได้ได้
สีขาวสีขาวมันดูแบบมันดูเท่กว่านะเว้ยอันนี้จริงๆสีดำมันแค่ดูแบบ ดูดุอ่ะมันดูได้ดูดูทั่วไปอ่ะแต่สีขาวมันดูเนี่ย ไม่รู้ว่ะพี่ก็ชอบสีขาว
ฮัลโหลพี่ตอด พี่เป็น
ใครเขาขึ้นรถกูบ่อยอย่างว่ามึงจะขับเหรอ
เออเว้ย
อ๋อไอเจเหรอ กู
ใครแม่งขับวะพี่
กูก็คิดว่าใครก็ขึ้นเนี่ยกูคิดว่าฝั่งฝั่ง เอส เอ็ม ดี ผมแม่ง
เออ มารอบสองยังไงเนี่ย
เจ
ว่าว่าไม่ใช่นะพี่
อืมไม่เป็นไรมันมันไอ้นี่กันมันหัวกันอยู่ แล้วอาจจะยืนกลางถนนป่ะเจ
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาเลย
โอเคเอาเดี๋ยวมาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค
นำดูบูดี
สีขาวมันก็หล่อนะเว้ย พี่พี่ว่า
ไม่ชินดิผมก็ไม่ชินก็เหมือนพี่อ่ะพี่ว่าใส่สีดำพี่ก็อยากกลับสีขาวผมอยากใส่สีขาวผมก็ โอ้โห
ว่าไม่ใช่ละ มันคือใครอ่ะมันสองสามรอบละเอ้ยมันมันไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยใครวะ
ขับขับคนเลื้อนอ่ะใครอ่ะ
ตั้งใจละ ไอเจไปตามดิเจ
มันคือใครอ่ะ
ให้ผมเดานะพี่ริวโรนวะเนี่ยหรือไม่ใช่
ไอ
ไม่รู้อะ
ฮะ กูว่าไม่ใช่ละกูก็คิดว่าแบบว่าเป็นเป็นเขาเล่นได้นี่กันเล่นใน story กัน
มาละ ชัวร์
โอ้โห
โอ้โห
ชุดออกปฏิบัติการ
โอ้โห
ว่า
โอ้โหอันนี้ไปไหนมานะฮะ
<laughs>
โอ้
โอ้โห
ว่าไงว่าไง
ไม่ใช่พี่จะถามไปสรุปเราเอาคนอ่ะกี่คนอ่ะตอส
ครับ
เอส เอ็มดี
ก็
Double H อ่ะ
อย่างละสิบไงครับอย่างละสิบ
สิบใช่ไหมอันนี้ชุดสรุปที่สิบพี่กับเราสิบแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับที่เหลืออย่างละห้า
ได้ได้ครับ เพราะมันวันที่สิบห้าแล้วเนี่ย
แล้วก็เขามีสำรองห้า ใช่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 
เออเพราะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พี่คัดคนสิบคนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มามาคุยที่นี่แล้วกันแล้วเราก็ จริงๆมันต้องกระจายข่าวให้คนอื่นเขาเคลียร์คนด้วยแล้วกันเพราะมันวันที่สิบห้า
ได้ได้ โอ้ไอคนที่มีบ้านเล่นหมดเลยพี่
ใช่ใช่สุดท้ายมันมันก็ต้องรู้ไง
เจียโอเวอร์
แต่คนอื่นเขาแค่ห้าคนไงได้อยู่แหละพี่ของพี่เกตสิบคนของเราสิบคนนะก็ให้เขาแบบคัดคัดมาก่อนเลยดี
อืม
เออจะเราจะได้อาจไปซ้อมก่อนก่อนถึงวันสักสองสามวัน
กว่า
เออ
เนาะ
ได้ได้ได้ครับได้ได้
เอออย่างนั้นก็ได้เนาะ
เอ้ยหมึกสล็อตครบแล้วนะครบแล้ว
ฮะ
ครบแล้วครบแล้ว
นี่หาได้ครบแล้วเหรอ
เออ
โอเคบอกผมบอกบอกผมด้วยแล้วกัน
สี่คนอะ ได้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 
โอเคอันนี้ปล้นให้อ่ะไป
ถ้าครบถ้าครบก็ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รีบหาหาซ้อมหาอะไรพี่
โอเค
ได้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 
ไอพี่ออกไปปล้นกันถ้าเกิดมันมีเรื่องขึ้นมาทำไงเนี่ยพี่
มันจะมีไงปล้นประชาชน
ใครอ่ะ
อ๋อว่าประชาชนเหมือนเดิม
ใช่
เฮ้ย แป๊บนึง
โอ้ใครขับวะมีคนขับเอ้า
ฮะมันไม่มีคนขับ
ยังไม่รอ
เอ้า
ใคร
มันขับได้ไงอ่ะ
อ๋อไอ้เฟกชั่นมันมันไม่ตรงวะ มันยิงกูด้วยเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ค่ะพี่เอกค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผีเหรอ
เนี่ยมันโดนนะเว้ย
ฮะมาแล้วเนี่ยอ๋อกูรู้
นี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่
ผีว่ะ กูรู้แล้วเยี่ยผายเยี่ยหมัด
ไอ้ ดวง
เออผีร้อนอ่ะเขาว่าผีร้อนอ่ะ ผีร้อนอ่ะ ฮัลโหลตอสโอเคนั้นก็เป็นสิบสิบเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เคลียร์จัดการกัน
ได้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 สิบสิบ
โอเคสามทุ่มนะสามทุ่มเอาต้องเอาคนแบบว่ามารวมกันเลยเนาะจะได้รู้ว่าเท่าไหร่ยังไงกันเนาะจะได้
ได้ครับได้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 แล้วแล้วตัวสำรองอ่ะเอาเอาแก๊งอะไร
โอเคครับครับ
เอาแก๊งละเท่าไหร่
ตัวสำรองมันมันขาด
สำรองสำรองผม
สำรองได้ห้า
เอาตรงๆปะสำรองอ่ะพี่มองว่าพวกคนที่คัดไปอ่ะมันมีเวลาอยู่แล้วเว้ย
สำรองห้า
เออแต่ถ้าอยากเอาสำรองด้วยก็ก็ได้นะก็ลองลองดูก็ได้สำรองห้า
ไม่เฮียบอกว่าให้เอาสำรองด้วยห้าคนครับเอามาไว้แบบสมมติว่าตัวจริงมันมันเล่นไม่ออกหรือยังมันก็เหมือนนักบอลอะเล่นไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนเล่นไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
อืม ตัวสำรองห้าคนใช่ปะ เรามีทั้งหมดกี่กี่แก๊งห้าแก๊งเหรอ
อืม
หกปะแก๊งที่ได้บ้านทุกแก๊ง
อ๋อหกเหรอ
ใช่
บ้านมีหกหลัง
หกแก๊ง
ต้องมีแก๊งหนึ่งที่แบบไม่มีสำรองอะของเราไม่ต้องเอาหรอกเนาะสำรองเพราะเราตัวจริงก็สิบละ
อืมก็ได้
ผม ผมเชียร์ให้เอาพวกพี่หม่ำอ่ะพี่หม่ำอ่ะเขาไม่ได้มาเล่นตัวจริงกับเรานะแต่เพราะเขาไปมีเขามีแข่งที่
ก็
ทู เค มั้ง
อืมอืม
เอาเขามาใส่เป็นสำรองไปได้นะ
อืม
ก่อนที่บอกปืนโหดๆอะนะ
ใช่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 พี่หม่ำ
เขาอยู่ไรลักษณ์ใช่ปะ
อยู่ไรลักษณ์ใช่ครับ
อืมอืม
โอเค
เออพี่เบิร์ดเอ้ยไม่เอาอย่าลืมเอาพี่เบิร์ดไปด้วยนะ
ไอเบิร์ดไอเบิร์ดอ่ะเออไอเบิร์ดอ่ะโหน่าจะโหด
ใช่เอาพี่เบิร์ดไปด้วยอีกคนนึง
ได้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 โอเคพี่งั้นพรุ่งนี้
ได้ ได้ครับครับโอเคได้ครับสามทุ่มได้ได้โอเคครับครับ
สามทุ่ม หลังไอ้ดอบโอเคโอเค ไอ้ยลองไปเสนอเขาหน่อยได้ปะไอ้ชื่อ
โอเคครับ เรื่อง
ในกลุ่มลำไม่ได้ลำหรอกมันแบบมันมันเม้นมาเยอะอะ เรื่องอันเนี้ยในกลุ่มเราอะไอ้
เรื่องอะไรพี่
ไม่รู้ว่าพี่เกตคิดเหมือนกันหรือเปล่าหรือไม่รู้หลายๆแก๊งหรือเปล่าคิดแบบว่าทุ่มสิบห้ามันมันมีแต่กลางคืนถูกไหมไปเล่นไอ้นั่นอะ
มันไวไปไวไป
มันไม่เขาบอกให้มันเป็นตอนเช้าได้ไหมมันมองไม่ออกไงบางคนอะ
สภาพอากาศอะพี่
ทุ่มสิบห้า
อ๋อสภาพอากาศ
สภาพอากาศ
อ๋อ
ใช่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 
เออไม่พี่ไม่รู้ว่าพี่ยังไม่เคยเล่นเลยแต่มันมันคือดำปุ๊บมันมองไม่เห็นเหรอ
ก็คือ มันก็งงอะ
มันทุกวันเลยอ่ะทุ่มสิบห้าคือมันก็ดำแบบมืดจริงๆอะนะ
ใช่เวลาเล่นไง ใช่ใช่ครับ
เออก็ลอง
จริงๆลองไปดูในกลุ่มลองไปถามเขาได้ป่ะให้มันเป็นตอนเช้าอะไรเงี้ย ทำได้ป่าวะ
ก็ลองคุย
หรือมันไม่ได้เหรอ
ทำได้พี่แค่สภาพอากาศทำได้ทำทำได้ถ้าเกิดเขาจะทำมาทำได้แค่สภาพอากาศทำได้ครับ
ถ้าประชุมก็เออ
เออโอเคโอเค
อาจจะแบบว่าอาจจะแบบวันนี้มืดพรุ่งนี้สว่างให้มันสลับไปก็ยังดีดีกว่ามืดทุกวันอ่ะใช่ปะล่ะ
เออใช่ใช่ใช่ครับพี่
เอออย่างนั้นน่าจะได้โอเค โอเคครับไปเจ
ไม่ได้เหงาหมูกเนาะ
อ่าเนี่ยเนี่ย <laughs> เนี่ย
<laughs>
เออฮะ
โอโอเคมัน
โอเคเจอกันครับ เหงาหมู่
สรุปผีร้อน
รออะไรอ่ะ
ผมก็ว่าผมแปลกๆว่าผมชนไปปุ๊บไม่เห็นเหมือนคนเลย ไม่เห็นคนอ่ะ
เออกูคิดว่าตอมอเมื่อกี้นะ